สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทํางานของ3เกลือเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาติดตามผลการทํางานของ3เกลือในเรื่องของทุเรียนครับอยู่ที่บ้านเขานิพันธ์ตำบลคลองฉนวนอําเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับโอ้โหเจ้าของสวนทุเรียนเขามีทุเรียนถึง600ต้นอายุ7ปี ที่สําคัญครับเขาเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่อายุเพิ่ง35ที่สําคัญจบวิศวะนะครับด้านวิศวะเครื่องกลซะด้วยทํางานอยู่กรุงเทพอยู่ที่ต่างๆเป็นเวลา6-8ปีที่สําคัญครับโอ้โหกลับมาดูแลสวนทุเรียนปลูกด้วยมือของตัวเองทุเรียนอายุ7ปีนี่นะครับทุกต้นปลูกด้วยมือของตัวเองแล้วที่สําคัญครับเขาบอกว่า3ามกะเลวเวอแพนมาช่วยเขาในเรื่องของ ต้นโสมใบเหลืองเพิ่มผลผลิตในปีนี้เป็นอย่างไรมาติดตามกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสองท่านครับโอ้โหเรียนเชิญเจ้าของสวนครับครับผมชื่อเจษฎาเจริญครับชื่อเล่นชื่อบอยครับโอ้โหพี่บอยนะครับครับอีกท่านนึงครับสวัสดีค่ะชื่อสาทิปริกชัยนะคะก็เป็นที่ปรึกษาของน้องบอยค่ะโอ้นี่คือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับ มีชื่อว่าพิทิพ์นะครับพิทิพ์ค่ะพิทิพ์ครับทาไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับค่ะก็เห็นสวนของหลานชายนะคะคนนี้คือหลานชายเขามีปัญหาเรื่องรักหน้าคอดินนะคะแล้วก็เคยมาแนะนําเขาเขาก็อย่างว่าก็ไปเมื่อก่อนเขาก็ทําแบบเหมือนกับทั่วไปนะคะแต่มีปัญหาอย่างที่บอกนะคะก็เลยมาแนะนําน้องก็เลยเปิดใจนะคะลองใช้คู่หูกับปุยยญิงเกษตรของเราค่ะ นี่คือเรามาแนะนาใช่ค่ะนี่คือหลานชายใช่ค่ะพี่บอยครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับผมสามสิบห้าครับเห็นว่าจบทางด้านวิศวกรรมมันมีเรื่องไหนครับจบวิศวกรรมเครื่องกลจากประจมเก้าธนบุรีครับโอ้ไปทํางานที่กรุงเทพหรือที่ไหนครับทำงานอยู่บริษัทครับประมาณหกเจ็ดปีโอ้เลยครับครับแล้วคิดยังไงครับถึงมาทําสวนทุเรียนแห่งนี้ครับช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับทุเรียนนี่เป็นสายพันธุ์อะไรครับ สายพันธุ์หมอนทองครับอายุอายุเจ็ดปีครับผมจานวนทั้งหมดหกร้อยกว่าต้นครับหกร้อยกว่าต้นครับนี่พี่บอยปลูกเองหรือเปล่าครับแบงนี้ปลูกเองครับด้วยมือตัวเราเองเลยครับหกร้อยกว่าต้นนี้มันกี่ไร่กันครับอ่าเนื้อที่ประมาณสามสิบไร่ครับครับเรามีความรู้ด้านทุเรียนนี่อย่างไรครับปกติก็คือที่บ้านก็คือมีพ่อแม่คือ มีแปลงทุเรียนแปลงอื่นอยู่แล้วครับเราเห็นมาตั้งแต่เด็กใช่ครับก็มีความรู้แต่ว่าแอบไปเรียนวิศวะไปทํางานวิศวะเพราะอะไรครับตอนนั้นถึงไปคิดจะทํางานด้านนั้นก็ตามวัยครับมันมันยังคิดสนุกยังค้นหาใช่ยังอยากเจอาฝูงใช่ไอ้ความรู้ความสามารถเราก็ยังยังอยากไปตื่นเต้นกับโลกอยู่ใช่ครับเอาล่ะครับเมื่อกลับมาเนี่ยเมื่อเจ็ดปีที่แล้วถูกไหมครับตอนต้นทุเรียนอายุเจ็ดปีเราก็ปลูกตามที่ ได้รับการต้นตระกูลเราบอกมาใช่แล้วมันเป็นอย่างไรครับปัญหาก่อนที่ล่วงหน้านั้นอะ่ะมันเกิดอะไรขึ้นในสวนแห่งนี้บ้างคือก่อนหน้านี้คือตรงกลางครับกลางตรงกลางของทุเรียนนะครับผมจะปลูกมะนาวอา้าวทำไมไปปลูกมะนาวะช่ะหครับก็คิดว่ากว่าที่ทุเรียนจะมันจะได้รับผลก็คือมะนาวมันจะได้รับผลผลิตไปก่อนไงอ๋อเอามะนาวมาหล่อเลี้ยงก่อนใช่ใช่หาเงินจากมะนาวก่อนใช่ใช่แล้วมาเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนของเราก็ จากนั้นก็คือมะนาวแบบมันทุ่งพุ่มมันมันมันกว้างครับมันก็เลยมาเหมือนว่าความชื้นในแปลงเยอะก็เลยทําให้ต้นทุเรียนเรามีอาการป่วยป่วยใบเหลืองแล้วก็เกิดไฟทอปโตลาบนพื้นนี้ครับขนเน่าอันรักเน่าขอดินใช่ก็เกิดขึ้นปลูกมะนาวไปกี่ปีแล้วครับถึงเลื้อมะนาวออกเนี่ยทุเรียนอายุกี่ปีแล้วหลังจากนี่ก็คือประมาณ5ปีครับ ห้าปีก็หมายความว่าทุเรียนจมอยู่กับความทุกข์ระทมกับโลกภากเน่ากอดินใบเหลืองตอนนั้นใบมันเหลืองเนี่ยตอนพออายุห้าปีก็เริ่มใบเหลืองใชหกปีพี่ทิพย์ก็เข้ามาเจอหลานเรามาเยี่ยมหลานเราก็มาเจอพอดีตอนนั้นลักษณะของต้นมันเป็นไงครับตอนอายุหกปีมันก็มีอาการคือใบเหลือง เป็นโรคเน่าคอดินนะครับมันมันเอาหนักเลยว่างั้นเถอะใช่ใช่ใช่เอาแั้วตอนที่มันให้ผลผลิตครั้งแรกน้ำหนายุกี่ปีครับทุเรียนเราห้าปีครับห้าปีครับตอนห้าปีนั้นต้นมันก็เริ่มโทรมแล้วสิครับอ่าใช่ครับใช่แต่ก็ให้ลูกไปด้วยใช่ตอนนั้นได้ได้ลูกมาสักกี่ตันกันครับตอนห้าปีตอนห้าปีประมาณได้ประมาณสี่ห้าตันนะครับหกร้อยต้นนี่นะครับใช่ได้สี่ห้าตันครับโอ้โห แปลว่าโรคลุมแล้วหน้าพอสมควรนะครับเอาละครับพาดผ่านมาที่ตอนที่ทุเรียนอายุ6ปีแล้วก็เกิดที่เรียกกันว่ามอรสุมของต้นโรคก็มาลุมแล้วนะครับต้นไม้ต่างๆก็เกิดอาการที่เรียกกันว่าแต่คือตอนนั้นคือหมายถึงว่าเอามะนาวออกแล้วนะเอามะนาวออกแล้วใช่ใช่แต่โรคมันยังคงอยู่ใช่แต่คือมันอาการมันก็ดีขึ้นแต่มันก็ยัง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 มีอยู่ที่ที่มันมีปัญหามีปัญหาอยู่คืออาการตกค้างใช่ใอาการแทรกซ้อนยังคงอยู่ใช่ แล้วไอ้ความแทรกซ้อนตอนนั้นนะครับลักษณะต้นมาที่บอกเมื่อกี้ถูกไหมใบเหลืองต้นก็ยังเป็นโรคเหมือนเกิดเหมือนเดิมครับตอนนั้นเราได้มาสักกี่ตันครับประมาณปีที่แล้วได้อยู่ประมาณ 2- 5่สิบห้าตันแล้วมาเจอสามกรเลเวอร์แพนเนี่ยครับหลังจากพอเก็บลูกไปพิธีเข้ามาพอดีหลังจากเก็บเกี่ยวปีที่แล้วก็คือใช้มาเต็มปีปีปีที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ก็คือใช้มาเต็มเต็มทั้งปีก็เรียกกับปี66ต่อมาปีเจเนี่ย ใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่เริ่มทําใบใช่ถูกไหมครับใช่ครับเอาละครับมาเข้าเรื่องกันลยครับว่าเราใช้3ามเกลือนี่ยนะครับมาในช่วงที่เรียกว่าเริ่มตั้งแต่เก็บผลผลิตไปแล้วเริ่มทําใบยังไงครับพี่บอยครับก็เริ่มแรกก็คือของผมก็คือผมฉีดโกนฉีดลําต้นก็คือหมายถึงว่าล้างสารนะครับครับใช้คู่หูเนี่ยนะฮะใช่ครับล้างสารก่อนใช่นะครับอัตราส่วนนี้ตอนนั้นใช้ยังไงครับก็คือใช้ สองชุดต่อหนึ่งพันลิตรสองชุดน้ำพันลิตรใช่ครับแล้วทั้งฉีดทั้งราดใจเทโคลยใช่ใช่แล้วตอนนั้นอ่ะเราใช้หญิงเกษตรหรือยังครับตอนนั้นคือใช้พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยครับแล้วหญิงเกษตรทํำยังไงครับก็คือหวานโคเนี่ยครับใส่เป็นปุ๋ยปกติเนี่ยครับอ๋อเป็นปุ๋ยแบบเหมือนเคมีที่เราใส่ใช่ใช่ก็แต่อาจจะอาจามมันเยอะเพราะว่ามันมันปลอดภัยปลอดภัยเราเลยใช้มากขึ้นใช่เอาละครับตอนเนี้พอเราพ่นไปสักดูแลเรื่อง ทำใบเป็นยังไงและเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรครับก็เห็นว่าใบมันมีการพัฒนาการแตกยอดําวมรเสมอครับแล้วก็ยอดออกมาแบบพร้อมกันแล้วก็คือใบหนาใบเขียวใบเข้มครับแล้วก็ต้นอะไรมันอ้วนครับมันมัน,ม,นมันขยายครับครับ,รบ,รบแล้วก็ไสเดือนอะไรี่ไสเดือนท,ที่ดินมันเยอะมันเพิ่มขึ้น ก็แสดงให้รู้ว่าม,ม,ม,มันเริ่มที่จะปรับสภาพได้ได้มาครับโอ้นะครับนี่ก็หมายความว่าและตอนที่มันเป็นดอกเป็นอะไรเนี่ยช่วยอธิบายผมฟังนิดเถอะครับใบดีแล้วดอกตอนเป็นดอกมันเป็นยังไงตอนตเป็นดอกมันก็คือดอกที่ออกมาคือมันก็สมบูรณ์รก้านคั่วใหญ่เขียวครับคือคือ,คอมีความสดชื่นนะครับคือมัน มันสมบูรณ์มีความสมบูรณ์มาสดชื่นตอนนี้อาจพัดผ่านตรงนั้นก็ได้มาถึงที่ลูกที่ผลในขนาดนี้เลยดีกว่าครับมันเป็นยังไงครับลักษณะลูกมันพอใจไหมความที่เรียกว่าความสมดุลความสมบูรณ์ของมันเนี่ยเป็นยังไงครับความสมดุลของลูกผมก็พอใจครับว่าน,น้ำอะไรมันก็เขียวครับแล้วก็ทรงลูกก็กลมผมอยากถามนิดเดียวว่าครับตอนที่ ปีหกหกอะ่ะถูกไหมครับที่ตอนที่มันอายุหกปีอะ่ะถูกไหมครับหกปีนั่นเราใช้เคมีทั้งหมดเลยใช่ไหมครับใช่ตอนที่ได้มายิบผ้าตันอะ่ะใช่ใช้เคมีทั้งหมดเลยครับไม่วัดจะเป็นปุ๋ยเคมีสารเคมีกําจัดศัตรูพืชก็ตามที่ใช,ใ,ชใช้เคมีคตามที่เรารู้จักบรรพบุรุษมาใอันนั้นได้ยิบผ้าตันปีเนี้ยหลังจากที่เราใช้เรายังใช้เคมีร่วมด้วยไหมครับกท็ทั้งปุ๋ยเคมีทั้ง อาเคมีปราบศัตรูพืชก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวจนถึงเจ้าดอกครับ,รบก็คือในในช่วงนั้นคือไม่ได้ใช้สารเคมีก็คือมาใช้ของมือเป็นสามเกลืออย่างเดียวเลยใช่ครับครับเป็นตัวคือทำใบทําใบแล้วก็อะไรคือชุดใบชุดหนึ่งชุดชุดสองนี่คือหมายถึงไม่ได้ใช้ตัวบํารุงอื่นมามาช่วยอ๋อใบชุดหนึ่งชุดสองนี่คือสามเกลืออย่างเดียวเลยใช่นะครับครับ พอใช้3มเกลือแล้วเนี่ยครับความแตกต่างนะครับที่ปีตอนอายุ6ปีปีนี้7ปีนะครับตอน6ปีเนี่ยเราใช้ทั้งเคมีปุ๋ยเคมีทั้งสารบำรุงต่างๆต้ตนเนี่ยปีนั้นอะตอนอายุ6ปีเราใช้ไปเท่าไหร่ครับต้น <6 S 1> ทุนปีต้นทุนก็ใช้ประมาณ3ามแสนครับสามแสนนะแล้วปีนี้ครับอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทําให้เราใช้ต้นทุนนะครับมันเพิ่มหรือน้อยลงครับ ก็น้อยลงอะครับเพราะว่าคือในช่วงเราทําใบชุด1นดึนี่คือเราไม่ได้ใช้ตัวบํารุงอื่นมาช่วยอครับก็ก็คือใช้แต่สามเ<า>ครื่องใช่ครับ๋อดังนั้นผมถามนะครับในรายละเอียดว่าปีนี้เห็นว่าสภาพเมื่อกี้บน่นก่อนที่จะมามากับผมเนี่ยว,ว่าปีนี้อากาศมันเหวี่ยงอากาศมันลวนสภาพน้ําสภาพอะไรต่างๆเนี่ย ในฐาน,นะที่เวลาเนี้ยมันเกิดอาการรวนเลยอย่างเนี้ยต้นทุนของเราเนี่ยมันสูญหายไปกับอะไรบ้างครับในเรื่องของภาวะอากาศเวียงเกิดมรสุมอะไรกับเราบ้างเราก็น้ำครับเกี่ยวกับน้ําเกี่ยวกับพายุที่เจอครับครับปีนี้พายุเข้าใช่ครับก็นี่เม,มื่อไม่กี่วันก็ปลาไปชงดำร้อยลูกพายุเข้าครับ,รบก,กำลังจะเก็บนี่นะใช่แล้วก็ต้นล้มไปสามต้น ด้วยเนี่ยครับเรามาถ่ายทำขนาดนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมวันที่29นะครับแล้วก็2567จะเก็บเนี่ยครับประมาณวันไหนครับวันที่15ครับ15มิถุนายน2567แต่ก่อนหน้านี่ครับไม่กี่วันท่านคิดดูสิครับลูกกำลังได้4-5กิโลแล้วนะครับหายไปกี่ตันนะครับ300ลูกเนี่ยว่ประมาณตันกว่าครับตันกว่านี่คือความ ที่เรียกกันว่าหัวใจเกษตรกรแทบจะล่วงไปตาตุ่มครับที่สําคัญครับน้ําปีนี้ก็เห็นว่าขาดแคลนใช่ก็ต้องหมุนเวียนเวลาในการลดลดยังไงครับก็คือคือสองฝั่งก็คือคือฝั่งหนึ่งช่วงเช้าฝั่งหนึ่งช่วงเย็นเพื่อที่จะคอยน้ําขึ้นมาเติมเพื่อที่จะได้ลดแต่ถ้าเกิดว่าลดพร้อมกันก็คือ้นาน้ามันไม่พอไม่พอแลครับครับหมายความว่าสองช่วงก็คือมีถนนกั้นกลางนะครับสวนเนี่ยข้างนู้นเนี่ยรอไปก่อน ใช่ข้างเนี้ยได้ก่อนนเช้านุ่เย็นนี่เช้านุ่นเย็นใช่ทานไม่พอดีกัน<ช> <c oughs> ดังนั้นในสภาะอากาศเวียงเนี่ยอากาศร้นปนแปรต่างๆเนี่ยพี่บอยคิดว่าสามเกลือเนี่ยช่วยในส่วนไหนบ้างครับเพราะว่าเห็นว่าร่วมไปตั้งเป็นเป็นตันสามร้อยกว่าลูก <escrito> ก็ช่วยก็คือขั้วรู้สึกว่ามันมันเหนียวขั้วแล้วก็ จากที่ว่ามันเจอสภาว่าไฟไปแรงครับ,รบมันก็ยังหนามทุเรียนอะไรมันยังยัง,ยงมีความเขียวครับแล้วก็ตั้งๆที่น้ํามันก็ไม่ได้เยอะที่เราไว้ตามส,สเปกนะครับแต่มันก็ยังยังยืงยงย้อไว้ได้ก็คือ รูปยังได้รูปทรงอยู่ไม่ใช่รูปรูปขาดน้ํำผลขาดน้ําไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าเขาสามารถดำรงอยู่ได้ผมอยากให้พี่บอยได้บอกว่าปีนี้ในภาวะอย่างเนี้ยนะครับทุเรียนเป็นอย่างเนี้ยนะครับเราคาดว่าจะได้กี่ตันครับปีที่แล้วเท่าไหร่ยี่ห้ตันใช่ก็ตั้งเป้าไว้ก็คือคือจากที่เจอวิกฤตมาหลายๆอย่างก็คือขอแค่ไอ้มันเท่าเดิมมันก็โอเคแล้วปีนี้ถูกไหมครับใช่ จากที่ว่าวิกฤตที่เจอผ่านที่ผ่านมาเพราะก็หายไปตั้งตันหนึงแล้วนี่ใช่ถูกไหมครับทั้งลมทั้งน้ำก็ได้ยี่ห้าตันก็จะอัพเรื่อยๆไปนะครับแต่ว่าถือว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นหายไปทั้งสองต้นนะครับสามต้นสามต้นเลยละครับโอ้โหล้มกันเห็นเห็นก็ถือว่าภาวะนี้ครับพี่บอยคัดในฐาันหน้าที่เราอยู่ในทั้งเป็นนักวิศวะเป็นทั้งนักเกษตรนะครับ แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสวนเกษตรกร,กรโดยเฉพาะคนที่อยู่ในอำเภอเวียงสะนี่ครับที่ปลูกเหมือนกับเราเนี่ยก็เจอภาวะแบบเราอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกร,กร,กรที่เจอวิกฤตแบบเราเจอความผันผวนทางธรรมชาติแบบเราอย่างไรเกี่ยวกับสามเกลือครับก็ต้องลองใช้ครับเพราะว่าบางครั้งคือมันก็มียาหลายๆอย่างที่ว่ามันแล้วแต่คนจะเนี่ยครับแต่จริงๆมันต้องทดลองใช้ มันถึงจะรู้ครับถึงจะรู้บนนั่นครับนั่นคือคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับที่วาดแผนกรนของชีวิตไว้ทุกอย่างไปเดินหนทางที่ตัวเองชอบสักพักหนึ่งเพื่อสังคมแล้วก็กลับมากับครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างนี้ในฐานะพิธีกรครับ,รบมองเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในสวนของน้องบอยในฐานะที่ปรึกษาอย่างไรครับค่ะจากเมื่อก่อนนะคะที่เข้ามาครั้งแรก เหลืองเยอะมากนะคะแล้วก็ต้นป่วยนะคะต้นโศมมากมากนะคะแต่พอมาเห็นวันนี้โอ้ชื่นใจมากเลยค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องกเกษตรกรที่ยังลังเลอยู่เนาะนะคะยังไม่มั่นใจในเรื่องของกูหูมันสจรรันและก็ปุ๋ยยิงเกษตรนะคะให้มั่นใจได้เลยนะคะทดลองใช้ดูนะคะแล้วก็เราจะได้เห็นว่าพืชมันเป็นคนตอบโจทย์ของเราของมันเองนะคะเพราะว่าอะไรก็โกหกไม่ได้เนาะเพราะว่าต้นพืชเนี่ยค่ะ ขาแสดงอาการของเขาเองว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะลองดูนะคะถ้ายังไม่มั่นใจนะคะรับรองว่าคู่หูมหัศจรรย์และก็ปุ๋ยิงเกษตรของเรานะคะช่วยแก้ปัญหาวิกฤตให้กับพี่น้องชาวสวนได้นะคะโอ้โหนี่คือพลังแห่งความยั่งยืนด้านการเกษตรที่นักการเกษตรยุคใหม่รวมในหัวใจของวิศวะเครื่องกลอยู่ในคนคนเดียวหลักเหตุหลักผลเขามีครับที่สําคัญครับ คนอายุ35ปีมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้เกิดขึ้นทั้งภาวะต่างๆแล้วเขาก็มองว่าผลิตภัณฑ์3เกลอือช่วยเขาในการที่จะดำรงชีวิตทางการเกษตรของเขาได้อย่างยั่งยืนวันนี้มิตรเกษตรยั่งยืนภูมิใจภาคภูมิใจและที่สำคัญครับชื่นใจกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวของคนรุ่นใหม่ที่หันมาใช้3เกลอือวันนี้เราจะติดตามนะครับทุกๆสวนที่มีพลัง คนหนุ่มรุ่นใหม่กับความยั่งยืนทางการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนั้นขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ,รบที่ได้ให้ความรู้ความยั่งยืนทางการเกษตรกับคนไทยทั่วประเทศในการปลูกพืชทุกอย่างนะครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรก็ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ,รบวัวแพนหญิงเกษตรใช้รถดีใช้แล้วรวยช่วยปลดดีอา